เนี่ยเหรอ
ฮะ
ฮะนั่นจะไป เป็นริมริมแล้วเนี่ย
พี่เขาบอกเขาออกไปเนี่ยซ้ายมือเนี่ย
เออไป
เขาออกไปในซอยเล็กๆข้างๆแล้วเล่นดนตรีเหรอ
ในร้านซุปเปอร์นั่นเลย
东北区中秋节特卖会开始啦！全场女鞋低至九十九元起，身高有限，先到先得。
ผลไม้อบแห้งต่างๆ ครับมะม่วงอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
แปรรูป
เนื้ออะไร
หมูกรอบหมูกรอบ
ไหนหมูกรอบ จะกรอบเหรอ
อันนั้นน่าจะเป็นหมูปลอม
มีตีนไก่ด้วย
มันจะโดนลมโดนชื้นขนาดนี้แต่มันยังกรอบอยู่นะ ร้อยคือ มันเป็นแบรนด์ที่เลียนแบบ
แพนเลียนแบบ
เออ
นี่ไงเสื้อมีฮูด
ขายถูกๆน่าจะได้ ทำเป็นกล่องๆอันนี้
朋友们，林中的换季大促，
เอาผ้า เอาช่วยคุณยายเขียนขายให้หน่อย
外套九十九元，卫衣一百元两。
ฮะ
ขายให้หน่อยช่วยคุณยายเขียนถ่ายมาจากตรงนู้นสิ
朋友们，林中的换季。
โอเคหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
亲爱的顾客朋友们，林中的换季大促销，外套九十九元，卫衣一百元两件，裤子一百五十元两条，赶紧来抢购，数量有限，先到先得。
ได้ แป๊บนึงนะ ไม่แตกก่อนนะแม่แป๊บนึงนะ โอ้ย มา ให้ทำแบบนี้นึงโอเค ทำงี้ขายาว หนึ่งสองสามเดี๋ยวขอรูปบุคคลหน้าหนึ่งรูปนึงนะ หนึ่งสองสาม แม่ดูสะโพกใหญ่อะแม่หมุนทางไหนแม่หามุมมุมมุมใหม่ดิ ให้ตรงนี้มันใหญ่อะ ทำงี้ได้ไหม อะไรเงี้ยที่แม่ทำเออ เดี๋ยวเดี๋ยว เปิดกล้องก่อน โอเคหนึ่งสองสาม เดี๋ยวนะ โอเคหนึ่งสองสามอุ้ยแม่หลังเบอร์ว่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันเบอร์ หลังมันเบอร์ นี่แหละ โอเค ห้างเยอะเหมือนกันเนาะ อื ไม่เป็นไร
คิดว่าจะต้องวางแผนอะไรยังไง
คิดอะไรบอกอะดิ
你牛呀，你你太牛啦！现在上去买，我都秒接下来，还不用三分钟，我直接放南红秒接就下来。但是我这里过去不划算，我要扫地。不把开完了，这个又得转一圈，搞半年。
เลี้ยวขวา
햇살이 너무 좋았어.
그냥 모두 좋았어. 널 만나서
那家里到底到改，家里要到改，我的要到改这了，
잠에서 깨어나서
我刚我一个个到改了啊，这。
장난이 변했다 내가
<laughs> สาวอุบลรอรัก
세상에서 제일 행복한 순간 널
อืม เดี๋ยวรถบัสก็เสยเอา
매일 난 감사하죠. 그대가 곁에 있어서 언제나 오늘 같길 기도해요. 그대와 함께라는 건 영원한 축복 같아서
ฮานอยพิเศษเหลือยี่สิบหกนาที
널 바라보며
เลขอะไร เลขอะไร
อ่า
สองตัว
ห้าสี่สี่ห้า เออ
บนล่างใช่ไหม
เออจะได้สิบบาท
가슴이 좋은 기분인 걸 느껴
สิบบาท อุ้ย ก็จะเหลือตั้งเยอะอ่ะ
เออเหลือไว้เอาไว้ฝัน
ตัวยี่สิบได้ไหม
บอข่อยอยากได้สิบบาทมันบ่แม่นตัวที่ข่อยฝัน
세상에서
อ๋อ
제일 행복한 순간 널 만나 참 다행인 거야
อืม ซื้ออีกไหม
อืมขอบคุณ
โอเคปิด
โอเคนะคะ
ปิดแอปนะ
เออ
โอ้เด็กน้อยเลิกเรียนค่ำเลย
เออข้างไหนข้างไหนมันมืด
เราต้องเลี้ยวขวา ขากลับเดินเล่นๆไหมล่ะ
사랑이랍니다. 항상 곁에 있을게. 다가가서 말을 할 거야. 널 사랑한다고
ไม่อ่ะ
เออน่า
โอ้ยแก๊ป เมื่อกี้ก็ไม่ถ่ายรูปดูนะอยู่ตรงนั้นน่ะ
บางนี้ก็น่าจะมีถูกอยู่เพราะมันใกล้กัน
อืม
그대가 곁에 있어서 언제나 오늘 같길 기도해요. 그대와 함께
อากาศนอกเย็นเนี่ยแป๊บเดียวจมูกเย็นเลย อาเจ้ห้าวมากเลยดูปาดหน้ารถเป็น เข้าซ้ายเลยเจ้เข้าซ้ายไว้ บอกทางเขา อย่าต้องเลี้ยวซ้ายนะเข้าซ้ายไว้เออดีมาก
햇살이 너무 좋았어. 그냥 모두 좋았어. 널 만나서 모든 게 다. 잠에서 깨어나서 휴대폰을 먼저
อุ้ย
제일 행복한 순간 널 만나고 매일 겪게 돼. 매일 난 감사하죠. 그대가 곁에 있어서 언제나 오늘 같길 기도해요. 그대와 함께라는 건 영원한 축복 같아서 오늘도 널 바라보며 웃는다.
ว่ามีสกายวอล์กเหมือนเมืองเมื่อกี้ที่เราไปตลาดน้ำก็เดินเลย ต้องเลี้ยวซ้ายนี่ไง
잠에서 깨어나면 오늘 날씨 먼저 확인해 우산을 챙겨야 할지. 세상에서 제일 행복한 순간 널 만나 참 다행인 거야. 매일 난 감사하죠. 그대가 곁에 있어서 언제나 오늘 같길 기도해요.
เป็นไร
เป็นไร
今天今天，记好了啊！我靠，我饭都吃两碗了。还行，你在什么？刚才吃两碗了，刚才出去跑步跑两圈，跑两圈。我上一桌没听，听到你什么半个什么半个，到那里。你说了，你这说的这么多事情了，你给我听到啊，听好了，听也听好了。那个我要儿子都要跑步了。我在边吃饭边听，听到你两说两在听的时候，我赶紧要去问一下。吃了一碗饭，不吃了，本来想吃第二碗的，我操！一碗两饭。啊，休息会儿跑步跑两圈。我这个本来没你，都说今天聚餐的，一点今天，肚子饿的话，重新问两圈。跑步跑跑也是跑一圈，我
햇살이 너무 좋았어. 그냥 모두 좋았어. 널 만나서 모든 게 다. 잠에서 깨어나서 휴대폰을 먼저 보게
คนเนี่ยให้ไปเดินข้างนอก ตรงนี้เป็นทางม้าลายให้รถสกูตเตอร์วิ่ง
ปกติถ้าจะไม่ถ้าไม่กินร้านตรงนู้นก็จะมาหากินแถวนี้ก่อน แต่อาหารเช้าอะชอบมากเลยนะ ใช่
พอดีเลยจะได้แบบเปลี่ยนอาหารบ้าง
ชอบชอบ ชอบมากเลยแหละ
ฝั่งไหนฝั่งฝั่งนู้นไหม
เอา
ไปเดินเดินเดิน
ถ้ารู้คุณเดินไปทางนี้เหรอ
ไปทางไหนอ่ะ
อืมทางนู้น
ทางนี้เหรอ
ครับ
เอาเดินได้ดีอย่างเงี้ย
สองสองโลกว่าพี่
อ๋อสองโลเฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ไอ้ บอกว่าเดินหนึ่งจุดห้าที่สองโลแล้ว ไม่ใช่โรงแรม เนี่ย
ครับ
สองโล สองโลอ่ะ
ปักได้ยัง
ยังต้องเดินไปข้างหน้าอีกเอ้าทำไมมันให้เราปัก ไปมันจอดฝั่งนู้นวะแล้วเดินไปยังไงวะเนี่ย
ฮะ
ปักหมุดได้ไหมพี่
บอกบอกว่าเดินเล่นก็ได้ ประมาณเกือบเกือบสองโล
<laughs>
ไกลนะสองโลอ่ะ ให้บอกใช่ล่ะ
สองโลไม่ไกลสำหรับฉันนะเดินได้
เดินไหมล่ะ
เดินไหม
เดินไหมเดินเดินจะได้ดูบ้าน
ไปดิ
ร้านอาหารไปเรื่อย
ไปดิไป
ครึ่งชั่วโมงไป
นะ
เฮ้ยคุยเป็นเล่นไปครึ่งชั่วโมงเลยเหรอ
ก็เดินโอ้เดินตั้งครึ่งชั่วโมงแหละสองกิโลเด้อ
หูหมานี่ครับ
ไม่ถึงหรอก
หูหมาสตรีท
เพราะว่าขนาดเดินสามโลเดินออกกำลังกายไปช้าๆเนี่ย
เฮ้ย เอ้ามันทำไมมันกลายเป็นสามโลวะ
เอง ก็ใช่ไง
อืม
มันแล้วก็เลี้ยว
กิโลกันแน่
พอดีเลยไงเออมันจะมันจะอร่อย
ไปเรียกรถจ้ะ
เออเฮ้ย
เออมันไกลไปเรื่อยอะ
เพราะเผื่อมันหลายเลี้ยวหลายเลี้ยว
เรียกแท็กซี่
ไอ้ไอ้นี่ก็อีกอย่าง
สำคัญโทรศัพท์อยู่ที่มันน่ะเดี๋ยวนี้
เรียกเรียกเรียก
ไปเรียกรถเถอะ
เรียกเถอะ
อ่ะเรียกดิ เอ้านั่นน่ะมาแล้วคันนึงน่ะเขียวๆอ่ะ เออ ผมเรียกให้ไหม เอาเรียกเลย
ถ้าถ้าของเราไม่ได้ก็เรียก
เอ้ย
นี่เลย
มันจะจอดได้ไหมล่ะผม
มิเตอร์ไปบอกมันว่าอูหมาเนี่ย
จอดได้ไหมล่ะ นี่ว่าไงอ่ะเธอ เธอมาแล้วคันนึงจะ
ไปเดี๋ยวผมตามไป
เปิดดูอูมา
เดี๋ยวผมตามไปพี่
ได้ได้รถแล้วใช่ไหม
ได้แล้วได้แล้ว
อ่ะอันนี้คันนี้ได้แล้วงั้นก็ที่พี่เบนขึ้นแท็กซี่คันนี้
เท่าไหร่ขึ้นมาเท่าไหร่
ครับ สิบสอง
สิบสองหยวน
โอ้ย เอามานี่รถมันจอดไม่ได้ตรงนั้นน่ะ มันจอดฝั่งนี้
อยากปั่นจักรยานมันมากเลยว่ะ
ผู้หญิงขับด้วยเนี่ย ฮะ
干嘛？
กลับบ้านข้ามมาเนี่ย เขามันจอดไม่ได้ตรงนั้นน่ะ ต้องมาเรียกฝั่งนี้ ทำอะไรอ่ะ
ทำไงจะปั่นจักรยานมันได้
เอา
อะไร ขายเท่าไหร่แต่ยังไม่กิน
มันก็ร้อง เอามันล็อก
หรือขา
โอเค
หาที่หาเอ้าที่หาแล้วล็อกเลย ถ่ายรูปตรงนี้ให้หน่อย
อืม
เอาแบบ
หนึ่งสองสาม รูปบุคคล หนึ่งสองสามตัวหนามากเลยทำไงดีดึงเสื้อให้มันตึงๆหน่อย
ตึงไม่ได้มันหนาวอ่ะ
ดึงเสื้อให้มันเข้ามาอย่างนี้เข้ารูปอ่ะ
เข้าสุดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูสภาพก่อน
ไหน มันหนาวลมก็ตีหน้า
ดูดิ สะบัดผม
ฮะ ลบก่อน เอ้ยนี่ก็ได้อยู่แหละมันหนาวเนอะล่ะ เดี๋ยวไปปั่นจักรยานชอบรถรถจักรยาน ไปกินแม็กด้วยอย่างเงี้ย มันร้อนมากเลย
อะไรวะเนี่ย ทำไมมันจะให้มาทางนู้นวะ ทำไมมันไม่เข้ามาทางนี้วะ ไปรถติดอีกนะ ไปกินช็อกโกแลตที่แม็กไหม มีบ้านจะถ่ายรูปให้
ฮะ
ถ่ายรูปที่แม็กนะ
นั่งรอมันเหรอ
จะยาวเนี่ยดู ไม่ขยับไปไหนเลย
โอ้ยเรายกเลิกมันได้ไหม น่าจะเป็นกี่นาทีเนี่ย
เดี๋ยวเราเรียกใหม่เหรอ
อืม เรียกแท็กซี่ เออก็จะอยู่แบบนี้ใช่ไหม ไม่เป็นสี่แยกอะมันจอดยาก
เอ้ามาแล้ว มาทางนี้แหละ เฮ้ย ไหนวะไหนวะ สองห้าหก แม่มาแล้วแม่ 五六
เออ五六啊。
二五六，对。ทะเบียนรถนางก็ห้าหกเหมือนกัน ทะเบียนรถนางก็ห้าหกเหมือนกัน
อันนี้ที่ช้อปปิ้งมาเลยแค่ห้าบาทพอ เพราะว่าไม่ขายแค่ไหน
ให้กดให้ได้ไหม
เออได้ แปะ
ย้ายไฟล์อืมเธอดู
อืมเนื้อนี่มันกินปลา